โอเคครับขอกราบสวัสดีและขอกราบสวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมกับเกม One Piece Bounty Rush นะครับโดยวันนี้เราจะเอาสองตำนาน นะครับที่ถูก buff แล้วกับยังไม่ถูก buff นะ ที่เล่นได้กับเล่นยากมานะครับ เริ่มเลย จริงๆที่ผมยังไม่รู้วิธีเล่นโอเด้งเนาะจะต้องเล่นยังไงให้มันให้มันเล่นได้ใน patch ล่าสุดเนี่ย ที่มันยังไม่อัพเนี่ย แต่ผมว่านะถ้าแบบ ตัวใหม่มาอาจจะมีการอัพด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออแต่ผมไม่แน่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวใหม่คือตัวอะไรนะ <laughs> ที่มันจะอัปเดตล่าสุดเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็จะถึง แล้วแต่วันลงคลิปนะฮะผมอาจจะลงคลิปพอดีกับวันที่เขาอัปเดตแล้วก็ได้ จะไปแย่งเขาเนี่ย <laughs> ไม่แย่งครับผมว่าเขาปาดมาแน่นั่นไง ผมอยากเก็บ stack ครับ โอเคถึง เก็บ stack ไว้ก่อนนะครับ โรเจอร์มันต้องเน้นเก็บ stack ครับ ไอตัวนี้อัพใหม่เราน่าสงสารมากเลย หมายถึงว่าคนอื่นนะ คนอื่นน่ะน่าสงสารไคโดอะไรเงี้ย เตออัพโหอัพใหม่ไปหน้าแตกเลยน้ำตาไหลอะคือแรงมากไคโดแล้วก็ไอตัว ไออะไรนะลืมชื่อมัน น้องอะไรลืมชื่อมันอย่างเงี้ย เก็บก่อนเก็บได้ปะอยากรู้ น้องอะไรวะเออยามาโตะเออยามาโตะสายวิ่งอะอัพใหม่ก็โอ้โห พี่เทพน้ำตาไหลอะ ไม่มีวันตายอะท่านผู้ชม สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งชาร์จกัน เขาไม่มีวันตายอะทำไงอะ แล้วต้องเอาออกเอาออกโอ้ยโดนโอ้โหเลือดเพิ่มหมดแล้วเนี่ย ทั้งเลือดเพิ่มทั้งเลือดลด ออกไปครับ ต้องเอาให้ออกครับโอ้โหใครก็ได้เอามันออกไปดีเฮ้ยมันออกมาแล้ว โอ้โหมันหลบได้ ออกไปแต่ก็ยังหลบได้ครับทำไงดีวะ ผมอยากให้มีคนกด skill กด skill มา ไม่มีมีคนอ้อมหลังครับ ถึงหรอวะถึง ไม่ถึงครับ ไม่เป็นไรเอาป้อมนี้แทนเอ้ยมีคนดึงแทน โอ้โห skill มันแรงเลยนะดูดูเหมือนไม่แรงนะ skill นั้นอะ skill skill อะไรนะลืมชื่อมันนะ skill skill ที่สองมันอะ เอากดผิด ตายแล้วกดผิดตัวเด้งกู จมแต่เริ่มจริงๆแอบได้เนี่ยแต่ผมว่าโดนช็อตมาแน่เลย แอบได้ครับผมกลัวโดนปาดนั่นไงผมพูดมันจะขัดคำมาโดนเนี่ย เอาว่ามาถึงแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรเกลียดเลยอะ คือถ้าโดนในป้อมมันมันไม่เป็นไรไงตัวเนี้ย แต่ถ้าโดนนอกป้อมเมื่อไหร่นะโอ้โห เทพเบทาจินอะแปลว่าอะไรไม่รู้ครับพูดเหมือนกันแหละ สู้ได้ปะใครว่าพูดได้นี่กดหนึ่งฮะ ใครว่าสู้ได้ผมว่าพูดไม่ได้ครับ คือตอนนี้มันไม่ตายในป้อมไง แต่ถ้าโดนอันตีเงี้ย เฮ้ย เอาดี เอาดี เฮ้ย เฮ้ยคือเข้าใจอยู่ว่ามันตีในป้อมมันไม่ตายแต่ว่ากูไม่คิดว่ามันจะ มันจะ มันจะตีในป้อม มาอยู่ในเกมที่สองนะครับ เกมที่สองยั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 งอึ้งกับเกมเมื่อกี้เลยนึกว่าจะโดนแบบโดนซัดออกออกป้อมแล้วนะ ใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้งงจริงแล้ว skill ไม่พร้อมเหรออะไรเงี้ย เขาถึงไม่ซัดเราออกอะ ยี่อึ้งจริงนะเมื่อกี้แบบคิดว่าจะโดนจะโดนซัดแล้ว มาทีมเราก็ มีลูฟี่นะครับนิกะนะฮะ แล้วก็มีเอ่อแชงแชงวิ่งขาวแล้วก็มีสเต็กสเน็กนะครับที่เป็นขนมนะครับน้ำเดือดสเน็กแล้วก็มี โรเจอร์นะครับเออฝั่งนู้นก็จะมีไม่ใช่ดิไม่ฝั่งฝั่งนู้นก็จะมีเอ่อคิดหล่อแล้วก็ มี แชงเขียวนะครับ โดนตัดเนี่ยเออไม่เอาไม่เอาไม่อยากโดนตัดนะครับไปก่อนเลยครับ ของผมครับไม่ดึงครับ คือของใครของมันครับเกมนี้ ป้อมต้องเป็นของผมก่อนครับ โอ้โหบัจลัง โอ้โหแชงเขียวล่าสุดเลยผมว่ามันเล่นไม่ได้นะ แต่ก็เล่นถือว่าเล่นได้กว่า ถือว่าเล่น ง่ายกว่า เอ่อ โอเด้งครับ <laughs> แชงเขียวอะยังเล่นง่ายกว่าโอเด้งเลยถึงจะเล่นยากก็เถอะ แต่ก่อนโหแชงเขียวโคตรโคตรมหาโหดอะ คือ ไม่ไหวอะเห็นคนยืนนิ่งแล้วอยากปาดเล่น โอ้ไม่อยากสู้เลยว่ะสู้ยากโอ้โห skill อย่างแรงอะเธอ โห นามิยังเอายังเอาไม่ลง <laughs> คุณพี่ก็แรงเกินโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยบูทเท่าไหร่เนี่ย เอ้ยยืนนิ่งอะ ผมชอบนะคนยืนนิ่งอะ เอาเฉพาะคนที่มี buff อย่างเงี้ย เฮ้ย อย่าไงคือโรเจอร์แพ้นามิอะนะไม่ใช่ <laughs> วิแต่มันแพ้สี่นะเออนี่ตอนนี้สู้ยากครับ ผมไม่ค่อยอยากสู้ครับ สู้ยากครับแต่แต่ถ้าไม่อยู่ในป้อมตัวเองก็สู้สู้ได้นะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าออก ออกนอกป้อมโอ้โห โหยากนะเนี่ย โอ้โหมันมีร่วมครับ มันมีร่วมครับท่านผู้ชม มีร่วมครับแต่ไม่เป็นไรฮะ ทีมเรายังแบกอยู่ฮะ <laughs> เกมนี้เกมนี้กับเกมเมื่อกี้ทีมเรายังแบกอยู่ฮะ ถ้าเราไปดึงนั้นได้ก็ ถ้าเขาไม่รู้ถ้าเล่นเป็นลูกจีนะโอ้โหดึงสบายเลยไม่มีใครรู้ ว่าเขาใช้ skill นั้นเลยอะ skill ตัวใหญ่แน่เลย กันไว้กัน ไม่ถึงเหรอ ป่าเอ้ยไม่ถึงวะเอาใช้ไปแล้วนี่ เปลี่ยนไปคิดรอแน่เลยอะ โอ้โหหลบได้เฉยหลบได้นี่ก็ ปาดเล่นนี่ครับโอ้โหลุมลุม ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ฝั่งนั้นไม่มีมีรออยู่วิ่งได้นะก็ได้ดึงป้อมได้อยู่ แต่ว่าโอ้โหทีมเราก็มีแต่สเน็กไงเอาออกได้ที่เราฆ่ารอได้นะแต่ว่าเขาท่าไปแล้ว เขาตีอะไรกันน่ะ ขอเลยเถอะไม่ไหวโอ้โหมีกัน ชอบกันเหลือเกิน อ๋ออ๋อ ผมนึกว่าทีมเราเป็น เป็นยักษ์ซะอีก โอ้ทีมเขาเป็นยักษ์ซะอีก อ๋อกำลังสู้กับ คุณโรบินอยู่ฮะผู้มีมือเยอะ โอเคครับมาในเกมที่สามนะจากเกมเมื่อกี้ที่ก็เจอคุณโรบินมือเยอะไปนะครับฆ่าคุณโรบินไป นะครับจากที่คำนวณมาจากหลายเกมที่ดูมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยทีมแบกแล้วก็โรเจอร์ครับโอดิงนี่แทบจะมีบทบาทน้อยมากนะครับโดยเฉพาะเกมแรกนี่ทำให้อึ้งไปเลยเพราะว่า เขาตีเราไม่หลุดครับคือเขาเขาไม่ใช่ skill <laughs> ยังยังติดใจกับเกมแรกอยู่เลย <laughs> ว่าทำไมเขาไม่ใช้ skill กัน มาในเกมที่สามนะครับทีมเขาก็ ถือว่าโหดนะครับมีตัวตัวใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวใหม่เรียกว่าตัวยุคยุคใหม่ดีกว่า ก็จะมีแชงสีแชงวิ่งขาวสองตัวนะครับ แล้วก็มีตัว buff ก็คือ ก็เป็น ไคโดนะครับแล้วก็มี ยุคเก่าอยู่คนนึงก็คือคุณโรไอคุณ เอ่อโรโซโลนะครับส่วนเราก็จะมีโรเจอร์นะก็คือเราเองแล้วก็มี เอ่อรุจินะครับมีอุตตะร่าง ร่างใหม่นะครับ อุตตะนี่มีกี่ร่างวะสามร่างมั้ง อันนี้ร่างนี่ผมว่าโหดสุดแล้วนะ แล้วก็มีไคโด buff นะครับไคโดไคโดฟ้าเหมือนกันนะครับ <coughs> นี่อุตตะว่าโหดนะ ด้วยการที่มันมี skill <coughs> สืบทอด skill กันตายมาไง เออ แป๊บนะผมว่า ไม่น่าทันไม่น่ากด skill นี้ไม่น่ากดผมพูดตรง มันน่าจะกดตอนที่มันใช้ skill ครับ หลุยโทษนะครับแปลว่าอะไรไม่รู้ครับพูดไปก่อน เราไปดึงกลางได้นะแต่เราต้องไปดึงยังไงให้เขาไม่รู้เนี่ย เฮ้ยไม่มีคนอยู่กลางขอให้ถล่มเถอะถล่มถล่มเลยถล่มเลย ผมว่าไปดึงกลางกลางก็จะไกล แต่มันมี skill ปาดไกลไงอันตรายจัดนี่ไง มันเห็นหมดอะ มันตีมาอย่างเงี้ย จบข่าวเฮ้ยถ้ามันตีในป้อมก็ได้นะ แต่ไม่น่าจะตีในป้อมว่ะดูทรงมันน่าจะรู้ หนีก่อนครับ อันตราย เฮ้ย เอาหลบ skill ไงเอาโห ผมอยู่ในป้อมนะ <laughs> ผมอยู่ในป้อมต้องไม่ไม่เจ็บสิใช่ไหม กลับมาดึงครับ ตีมาแน่เลยสภาพ รู้ว่ารู้มันรู้ คือยังไงก็รู้ว่ามาละ เอาตรงนี้ได้ปะหมั่นไส้มันครับ เล่นยากครับ ยิ่งเฉพาะเจอสเน็กเนี่ยเล่นยากเข้าไปใหญ่ โดนหักมุมครับ <laughs> ปาดได้นะ สองคน แต่ไม่ตายครับโคตรถึกเอามาหน่อยเถอะ <gasps> โอ้โห แรงมาก แรงมากครับผู้ชม ดูครับอูเด้จะฆ่าตัวนี้ดูครับเฮ้ย อูก้านี่ไงฆ่าได้ สองตัวยังฆ่าไม่ได้สามตัว กว่าจะจบนะครับเกมนี้ ดึงป้อมยากครับดูทรงแล้ว ถ้าไม่ฆ่า คือต้องมีต้องต้องแบบเกมเมื่อกี้ต้องแบบเกมเมื่อกี้เลยอ่ะ คือแม่งเอามาตีในป้อมอ่ะอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหมันข้ามหมดเลย ที่เราโดนปาดคอหมดอ่ะ โดนปาดเนี้ย โอ้โห เจอเจอเจอ เล่นยากครับพุ่งตรงเล่นยาก โอ้โห ยากจริงฮะ เจอแบบนี้เข้าไป <laughs> โอเคก็ <coughs> กดไลค์กันสักคนหนึ่งนะ โอเคก็เจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอ่อ TikTok ด้วยนะครับ เล่นหวยจังเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับซึ่ง ก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ TikTok นะฮะอาจจะมีอนาคตอาจจะมีการไลฟ์สดถ้าผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน นะมันจะมีไลฟ์สดนะฮะตามนั้นเลยแล้วทำไมต้องอุดจมูกด้วยโอเค ก็โชคดีครับบ๊ายบายครับ